แบบรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประเภทของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ชื่อ สื่อวีดีทัศน์การจัดการเรียนรู้ศิลปะ เรื่อง การตัดเย็บกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ ผู้ดำเนินการ นางนันนรี สิริโชคธนานันท์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการวางแผน และทักษะกระบวนการในการคิดสร้างสรรค์ผลงานจากวัสดุเหลือใช้ 2. เพื่อผลิตสื่อประกอบการเรียนการสอน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 3. เพื่อให้นักเรียนรู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ 4. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่แปลกใหม่ มีความน่าสนใจ และเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตน และเป็นการช่วยลดสภาวะโลกร้อน เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีทักษะในการคิดสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยวัสดุเหลือใช้ที่มีความแปลกใหม่ ใช้ประโยชน์ได้จริง ขั้นการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ขั้นวางแผน 1. ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด รายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 2. วางแผนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. วางแผนการสร้างสื่อประกอบการเรียนการสอน ขั้นดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยวิธีสอนบูรณาการด้วยเทคนิคการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ 1. จะทำสื่อวีดีทัศน์เรื่อง การตัดเย็บกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ 2. นำสื่อวีดีทัศน์เรื่อง การตัดเย็บกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ ไปจากกระบวนการเรียนการสอนตามแผน โดย 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดเย็บกระเป๋า โดยในครั้งนี้วัสดุที่ใช้คือป้ายไวนิล 2. ออกแบบกำหนดขนาด และวาดแบบของกระเป๋า 3. ดำเนินการตัดเย็บตามแบบ ขั้นการประเมินผล 1. ประเมินผลการใช้สื่อประกอบการเรียนการสอน เรื่อง การตัดเย็บกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ 2. ประเมินทักษะและพฤติกรรมการทำงาน 3. ตรวจและประเมินชิ้นงาน ขั้นการนำไปใช้ 1. การนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยการเรียนรู้ที่ 2 สร้างสรรค์และพัฒนารู้คุณค่างานทัศนศิลป์ เรื่อง การตัดเย็บกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม 2. บูรณาการจากการเรียนการสอน ร่วมกับวิชาอื่น ๆ 3. การส่งรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เรื่องการตัดเย็บกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ โดยใช้วิธีสอนการบูรณาการด้วยเทคนิคการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ในงานมหกรรมวิชาการ สพม.สุรินทร์ 2565 ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนเข้าใจเนื้อหาและกระบวนการคิดสร้างสรรค์ งานทัศนศิลป์จากวัสดุเหลือใช้ ที่มุ่งเน้นคุณค่าทางด้านประโยชน์ใช้สอย 2. นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงานและสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเพื่อนร่วมห้อง 3. นักเรียนเกิดความพึงพอใจและสนใจเรียนมากขึ้น 4. นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ และนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ปัจจัยความสำเร็จ 1. การมีสื่อวีดิทัศน์ประกอบการเรียนการสอน ช่วยให้นักเรียนเห็นแนวทางความสำเร็จในการทำงาน 2. การนำความรู้เรื่องการออกแบบมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน 3. การนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์ผลงาน เป็นการลดรายจ่ายในการซื้อหาวัสดุการเรียน 4. การสร้างสรรค์ผลงานด้วยจักรเย็บผ้าไฟฟ้า เป็นสิ่งที่ท้าทายและผลิตผลงานได้เร็วกว่าการตัดเย็บด้วยมือ 5. ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นและมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น 6. ความช่วยเหลือและคำปรึกษาจากครูผู้สอน บทเรียนที่ได้รับ 1. นักเรียนมีความสนใจในการเรียน เรื่องการตัดเย็บกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ 2. นักเรียนมีความสามัคคีและรู้จักการแบ่งปันในการใช้วัสดุ อุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงาน 3. มีการพัฒนาสื่อประกอบการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผยแพร่ 1. เผยแพร่ในกลุ่มไลน์ของโรงเรียน 2. เผยแพร่ในช่อง YouTube ของโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม 3. เผยแพร่ในเว็บประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม